ครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า bloxfruit นะครับผมนะครับ แล้วก็มาเล่นอีกครั้งหนึ่ง เราจะมารอ เวลานี่หมดกันนะครับผมนะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนจบเลยนะครับผมนะกล่องของขวัญยักษ์จะมานะครับผมนะอีก4 นาทีไม่นานนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ไม่ได้รอแก่เหมือนคลิปก่อนนะครับผมนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า โอเคครับกล่องของขวัญจะมาหรือเปล่าโอ้โหเราไม่ต้องทำลายนะครับผมนะ ไม่ต้องทำลายบอกว่าไม่ต้องทำลาย ไม่ต้องทำลายครับ เดี๋ยวมันก็ระเบิดมาเอง ไม่ต้องทำลายไม่ต้องทำลายระเบิดมาแล้ว ได้ผลอะไรได้ผลอะไร ตับ เป็น ผมมีอยู่แล้ว ผมมีอยู่แล้ว ผลที่เรียกได้ว่า <sighs> มันเรียกว่าอะไรอะ <sighs> ได้แต่ผลเดิมมาทุกคนนะ เราวางดีกว่า วางไว้ เราไม่ต้องเอานะครับผมนะ เดี๋ยวผมไป อันนี้ดีกว่า ไปสุ่มผลดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมมีเงินเยอะเลย ไป ตอนนี้พี่ฟ้าใส พี่เก้าขวบกำลังจะให้แมกมาผมนะครับผมนะ ไม่รู้ ผลสั้นนะครับผมนะ เย้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ผมจะหม่ำแล้วนะ ผมจะหม่ำแล้ว ผมจะ หม่ำแล้วนะ ผมจะหม่ำแล้วนะ 3 2 1 มัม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  ว้าว ผลลาวาโอ้โห ผมคือกอซิล่าผมคือ ก็อด ซิ ล่า ผมคือกอซิล่า ผมคือกอซิล่า โอ้โห มือเป็นไฟด้วย นายเป็นหัวแคร์หรือเปล่า ดูผมก่อนสิปอ ดูมือ โอ้โห มืออย่างเฟี้ยว ดู ตบมือ โอ้โห ตบมือเป็นไฟซะด้วย ขอบคุณครับพี่ฟ้าใสผมขอบคุณมากเลยผมขอบคุณมากผมขอบคุณครับ เดี๋ยวไปสุ่มผลกันเลยดีกว่า ไป จะถึงแล้วนะครับทุกคน อีกแค่นิดเดียว มา หนึ่งผลลาวาใช่ไหมนะโอเค หนึ่ง สอง สามปัง นี่ผลอันนี้ที่ไหน โอ้ตายแล้วผมมาเกาะคิงคองทุกคนมา มาแล้วนะครับผมนะทุกคน นี่ปังเรียบร้อยขึ้นมา เกาะลิงนะครับผมนะ มา เดี๋ยวขอใช้สูตรผมก่อน ว่าจะได้เปล่าผมไม่เคยใช้สูตรนี้มาก่อนเลย มารอกันเลยนะทุกคน ขอผลดีดีนะครับลุง ไป โอเค ฆ่าเราก่อน ฆ่าแล้วกัน โอเค เลยไม่ได้ใจ ไป มา มา เอาใหม่ ขอผลดีดีนะครับลุง มา หมุนกันทุกคน 3 2 1 ปัง อู้ อู้ อู้ผลอะไร ผลอะไร ผลอะไร ผลอะไรมันคือผลอะไรก่อน ผลอะไรก่อน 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 มันดีไหมอะ มันดีไหม มันดีไหม มันดีไหมอะ ดี ดีกว่าแม็กมาไหม แต่ฟาร์มไม่ดี อ๋อ โอเค เข้าใจละ เหรอ โอเค งั้น แม็กมาดีกว่า โอเค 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 ใครจะเอา ไปแจกคนอื่นดีกว่า เฮ้ย แต่แจกไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าผมดับไม่ได้ผมวางไม่ได้ละ เอาวางได้ไหม วางไม่ได้ทุกคน วางไม่ได้ ผมวางไม่ได้แม่นะผมวางไม่ได้มันคือผลอะไรผลสั่นใช่ไหม สั่นจริงดูระเบิดตุ้มเลย โอเค จะไป ตัดภาพตอนคุยเสร็จนะครับผม โอเคนะครับทุกคน ผมคุยกันรู้เรื่องแล้ว ผมจะกลับไปเมืองหิมะ การ์ด การ์ด การ์ดเราจะ ไป เมือง หิมะ โอเค ตกแล้วนะครับผมนะ มา teleport ไป ไป เรียบร้อย มีเงินอยู่63พอใช้ได้อยู่ แมกมา มาลองใช้กันสักหน่อย ลองใช้ skill สักหน่อย ปัง อู้ อู้เฟี้ยว เฟี้ยว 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 เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยว เฟี้ยว เยี่ยมเลย มีใบประกาศจับด้วย ใคร นั่นเหรอ ว้า มีใบประกาศจับ ว้ายตายแล้วทุกคน ผมโดนจับนะครับผมนะ ไอ้นี่มันมาทำไม ออกไป นายนั่นแหละ เป็นหรือตายไม่รู้อ่ะ ผมบอกว่าอะไร รางวัล ต้องการ phumpailin เป็นหรือตาย รางวัล 1,581 ว้าว นายฆ่าเรา โอเค ผมขอไปฟาร์มมันนึงนะครับผมนะ มา ผมจะฟาร์มกับคุณกัตนะครับผมนะ เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ บินไม่ได้แต่เดินบนน้ำได้ถ้ามัน V2 V2 อะไร มันคือ V2 อะไรอะ ไม่น่าซื้อมาเลยทุกคน ถ้ามันตื่นอะ ตื่นอะไรอะ ตื่นอะไร ตื่นอะไร ตื่นอะไรอะ ตื่นอะไร ตื่นอะไรพวก นี่ <laughs> นี่ดีเลย นายคงยังไม่รู้ฮะ ไปละนายคงยังไม่รู้ ไม่รู้ใช่ผมยังไม่รู้ เรามากอดกันหน่อย มากอดกันหน่อย นี่มากอดกันหน่อย ว่า เขาบอกว่าไหน โอเค เดี๋ยวคุยกันรู้เรื่องเสร็จ เดี๋ยวตัดภาพนะครับ อืม แล้วตอนนี้คุณกัดก็ได้ ไปอาบน้ำแล้วนะครับผมนะ <laughs> แต่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกอย่าลืม บอกมาด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ นะครับ สวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ